โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา ไอ้งานเลยรีวิว Discord ใหม่นะ Discord เก่าก็ Discord เก่าก็นี่ครับปลิวไปแล้วนะครับ Discord โดนระงับนะ Discord เก่าก็โดนระงับไปเรียบร้อยตอนนี้ก็อดนะครับ ก็สามารถเข้าดิสผมได้ผ่านใต้คอมเมนต์นะครับผมได้ description นะ แล้วก็ประกาศไปแล้วเนี่ย ใน Discord ผมเองประกาศแล้วว่า นะครับดีครับผมแอดมินครับย้ายดิสแล้วนะเข้าดิสหน้าโปรไฟล์ครับด้านล่างบอร์ดดีพยศในหน้าโปรครับย้ายแล้วดิสหลักคือดิสหลักมันโดนระงับนะผมไม่รู้สาเหตุอะไรเหมือนกันก็เลยเสียไปเลยคนพันกว่าน่าจะได้อยู่ ก็ Discord ใหม่นะครับ ชื่อนุกบูมนะผมนุกบูมคิวนะเป็นวงเล็บคิว ก็ผมเองแอดมินนะแล้วก็บอทก็มี ยิงดิสนะครับไม่ยศอันนี้ก็เหมือนเดิมนะแค่ฟังก์ชันเพิ่มมาหน่อย สอนรับตานะครับ Active Developer นะ ก็มีเหมือนกันแล้วก็ยิง DM ก็ใช้ได้นะ นี่ใช้ได้มีบอทเนี่ยบอทยิงหมดเลยแรงด้วย ที่ช็อปก็ช่างมันไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทเควกนะบอทไอหลังนะ ก็บอทuse pass นะ user pass ก็เป็นการดึงรหัสหรือดึงข้อมูลเว็บนะครับเดี๋ยวดึงให้ดูเลย เราจะดึงเว็บ Discord ด้วยกัน ก็ใส่ไปนะครับใส่ไป log แล้วก็ใส่ลิงก์ Discord ไปนะครับ ใส่ไป เนี่ยใส่ไปเลยแล้วก็ใส่หลังเป็น use ก็ได้ใส่หลังเป็น use เนี่ยใส่หลังเป็น use เอานะแก้ข้อความก่อนเผื่อผิด แล้วก็ส่งรอมันประมวลผลก่อนนะครับบอท ก็รอแม่งไปก่อนตอนนี้ไอ้เหี้ย ช้านิดนึงมันฐานเยอะมากแล้วก็อัพฐานเรื่อยๆทุกวัน ก็ดึงได้ก็ดึงได้ดึงมาเยอะ ดึงใช้งานได้ใช้งานได้แน่นอนแล้วก็รหัสข้างในก็ใช้งานได้แทบทุกรหัส นี่เดี๋ยวรอก่อนใช้เวลานิดหน่อย น่าจะประมาณราวๆ48วิ45วินั่น มาแล้ว ทั้งหมด24วินาทีนะจำนวนไฟล์จำนวนรายการ 30,000 ระยะเวลาในการค้นหา 24.07 วิขนาดไฟล์ก็1 MB 1 MB กว่าหรือเป็น 2 MB แล้วกัน ข้อมูลข้างในก็มีประมาณนี้มีชื่อหมดเลย เนี่ยเห็นนะ ชื่อรหัสหมดเลยเห็นนะ user มีหมดอ่ะมีอะไรหมดอ่ะทุกอย่างอ่ะดูดี Discord เนี่ยอันนี้ก็ข้างบนไม่ต้องใส่นะมันคืออะไรมันเป็นชื่อนะ use เป็นดิส name ดิส name นะ ดิส name นี่ อันนี้ก็จะเป็นเว็บ Discord ก็ใส่เว็บไปแล้วล็อกอินได้มันจะมีของไอ้หลังและคนไทยรวมกัน เนี่ยเห็นนะนี่ก็จะเป็น user อันนี้เป็น pass ประมาณนี้นะใช้งานฟรีนะไม่เสียเงิน แต่อนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วกันก็ตอนนี้เปิดใช้ฟรีก็รีบเข้าแล้วกันก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะผม เนี่ยดึงได้หมดนะมาภายในเว็บนะดึงได้หมดดึงเว็บเลดช็อปก็ได้ร้านอะไรเงี้ยอ่ะเว็บเลดช็อปก็ได้เนี่ยเลดช็อปใส่ไปก็ได้เนี่ยใส่ให้ดูเลดช็อปใส่ไปก็ได้เห็นนะเนี่ยใส่ไปเนี่ยเรามันดึงให้นะเราค้นหานะวิธีการใช้งานคำสั่งก็พิมพ์ @log นะมันก็ขึ้นมาให้ใช้ให้แบบตัวอย่างเนี่ยใส่ตามผมก็ได้เนี่ยอักษรตกใจแล้วก็ log ตามด้วยลิงก์เว็บแล้วก็ตามด้วย user ก็ได้รอมันดึงก่อนร้านนี้ก็มีร้านนี้คือแบบสุดๆของสุดแล้วอะในวงการ Discord อะสุดๆเลยสุดๆแล้วล่าสุดเพิ่งโดนแบนไปเองสาเหตุที่อะไรไม่รู้รอเลยแล้วก็มีโปรโมชั่นนะบอร์ดยิงนิดไม่ยศก็เนี่ยราคา100 บาทนะครับผม100 บาทเท่านั้นได้ยกโค้ดนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมนี่มันก็จะดึงมารหัสเว็บอะไรอะไรแบบเยอะเลยครับเนี่ยหาใส่เอาเองนะครับหาดูเอานะครับใส่ได้นะก็คือแบบคือถ้าอันไหนไม่ได้ก็ไล่ใหม่อ่ะไล่ตั้งแต่ต้นยันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเนี่ยเว็บช็อปนะก็คือเนี่ยดึงก็เร็วนะ42 วิแต่ถ้าไฟล์ฐานเยอะเยอะมากก็อาจจะใช้เวลา7 นาทีหรือ1 2 3 นาทีนะขนาดไฟล์ก็ไม่เกิน 5 MB หรอกก็ไม่มีแล้วนะผมก็แค่นี้แหละครับ